นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมโมหะเวรักขติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุกขติงขัจฉติธัมมจารี อิมัสสะธัมมะปริยายัสสะ อัตโถสาทายัสมันเตหิสกจังธัมโมโสตโบติณบัดนี้ อาตมาจะได้แสดงธรรมีกถา พรรณนาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อจะได้เป็นเครื่องปฏิการเฉลิมฉลองศรัทธา ของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่มีความสนใจ ในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่า คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น เป็นของดีเป็นของวิเศษ เราท่านทั้งหลาย คำสอนที่พระพุทธเจ้าแนะนำเรานั้น ขึ้นต้นด้วยคำว่าธรรม ธรรมนั้นอยู่ที่ตัวของบุคคลทั้งหลาย คนทั้งหลายมีธรรมอยู่แล้ว แต่ว่าเขาไม่ได้ปฏิบัติธรรม จึงเรียกว่ารูปธรรมนามธรรม ร่างกายเรียกว่ารูปธรรม ใจเรียกว่านามธรรม เมื่อเป็นเช่นนั้นเราจะทำอย่างไร ถึงจะให้ ธรรมนี้ มีการพัฒนายิ่งขึ้น คนเรานั้น รัก ไม่ชอบความชั่ว รักความดี อะไร เป็นสิ่งที่ทำให้เขาต้องหลงผิดไปทำความชั่ว อะไรที่สนับสนุนให้เขาได้มาทำความดี สิ่งต่างๆแวดล้อมในโลก ที่เราพากันมองเห็นนั้น มีส่วน ที่จะมายุยง ให้ตัวของเรานั้นหลงผิด มากมายก่ายกอง เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้แสดง สิ่งที่ว่า บุคคล ที่จะเป็นบุคคลที่ เป็นบุคคลที่สามารถรักษา คือรักษาความเป็นมนุษย์อยู่ได้นั้น จะต้องอาศัยธรรมะสองประการ คือ สติสัมปชัญญะ สติสัมปชัญญะนั้นเป็นธรรม ที่มีอุปการ หรืออุปการะมากแก่มนุษย์ ทุกคนนั้น ขาดสติสัมปชัญญะ จึงได้ปล่อยให้สิ่งแวดล้อม ที่มองเห็นนี่มายั่วยวน ทำให้เกิดความหลงผิด สิ่งที่มายั่วยวนให้เราเกิดความหลงผิดนั้นเยอะ เงินทองข้าวของทรัพย์สินสมบัติบุคคล เหล่านี้ บางคนก็มาชักชวนไปกินยาเสพติด บางคนก็มาชักชวนไปดิสโก้ บางคนก็มาชักชวนไปเล่นการพนัน บางคนก็ชักชวนไปในทางปล้นสะดม สิ่งเหล่านี้ ทำไม คนเนี่ย จึงได้หลงผิดไปตามเขา อยากไปปล้นก็เพราะว่าอยากได้เงิน อยากไป ยาเสพติดก็เพราะอยากสบาย หรือว่า อยากที่จะได้เงินมากๆเกิดความโลภไปทำความผิดศีลผิดธรรมโกงต่างๆเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่ขาดสติ สติของเรามีอยู่ แต่ว่าทำไมไม่ใช่ เพราะว่ากิเลสมันครอบหรือปิดบังซะแล้ว เมื่อกิเลสมันครอบมองเห็นจะๆว่านี่คือกองเงินกองทอง แต่ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ผิดศีลธรรม แต่เขาก็ต้องทำเพราะเหตุ กิเลสครอบงำเมื่อครอบงำแล้วสติก็จะต้องหายไป เมื่อสติหายไป กิเลสมันก็เป็นเจ้าของ บุคคลผู้นั้น ก็พร่ำเพรื่อ ที่จะทำความชั่วไปได้ตลอด ตรงกันข้าม บุคคลผู้ที่มีสติมีสัมปชัญญะมีความเข้าใจ เขาไม่ได้คิดว่า จะต้องไปรวยไม่ต้องไปคิดว่าจะต้องเอาอะไรให้มากนัก มีชีวิตอยู่เป็นปกติก็ดีแล้ว แต่ว่าขอให้มีศีลธรรม ให้มีความเป็นบุคคล มีเป็นผู้ที่มีเมตตา เมื่อมีสติแล้ว มันจะมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นแก่เขา สิ่งนั้นก็คือเมตตา เมตตาจะเกิดขึ้นทันที เมื่อมีเมตตาเกิดขึ้น เขาก็เกิดการเสียสละขึ้น เมื่อเขาเกิดการเสียสละ ทำให้คนอื่นได้ แนะนำคนอื่นได้เป็นต้นว่าบวชเป็นพระ พอบวชเป็นพระแล้วก็รักษาธรรมวินัย รักษาธรรมวินัยแล้วก็เทศ ไม่นอกลู่นอกทาง เทศตรงต่อพระไตรปิฎกคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เทศให้ถูก หนทางว่า นี่คือการละความชั่วนี่คือการประพฤติความดี นี่คือสิ่งงมงายอย่าไปทำ สิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่สามารถ ทำให้เกิดความโปร่งใสในชีวิต แนะนำ อันนี้ก็คือว่ามีเมตตา เพราะว่ามีสติมันก็ต้องมีเมตตา มีเมตตาก็สามารถที่จะเทศ ให้คนอื่นฟัง การเทศให้คนอื่นฟังนั้น ไม่ใช่เทศหวังเอากันเทศ ไม่ใช่เทศหวังเพื่อที่จะเอาเงินเอาทอง ไม่ใช่เทศเพื่อหวังลาภสักการะ แต่เทศให้เขาเข้าใจว่านี่คือทางผิดนี่คือทางถูก อันนี้ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ บุคคลผู้นั้นถือว่าเป็นผู้ที่มีเมตตาเต็มเปี่ยม ดังที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโปรดสัตว์ เวลาที่พระองค์เทศนานั้นถือว่าโปรดสัตว์ พระพุทธเจ้าเทศทุกวัน ปะสายันเหธรรมเทศนัง พุทธกิจของพระพุทธเจ้านั้นมีอยู่ห้าประการ ห้าประการคือปุพพันเหบิณฑปาตัญจะ ตอนเช้าบิณฑบาต สายันเหธรรมเทศนัง ตอนบ่ายเทศให้โยมฟัง ปะโทเสภิกขุโอวาทัง ตอนพลบค่ำเทศให้พระฟัง อัฏฐละเทเทวปัญหานัง ในตอนเที่ยงคืนเทศให้เทวดาฟัง ปัจจุเสวคเตกาเลภพาภเพวิโลกานัง ในตอนค่อนจะแจ้ง พิจารณาดู สัพพเวนยสัตว์ว่าใคร มีบุญมีวาสนาตรงไหน พอจะรับพระธรรมเทศนาได้บ้าง เมื่อพระองค์พิจารณาเห็นว่าบุคคลผู้นั้น ได้มีบุญมีวาสนาพอจะรับพระธรรมเทศนาได้แล้ว พระองค์ก็ ตื่นเช้ามาก็เสด็จไปโปรดให้เขาเหล่านั้น ได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษตามฐานานุรูป นี่คือพระ เมตตาพระกรุณาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พวกเราก็เช่นเดียวกันเราคือสาวก สาวกก็จะต้องดำเนินตามรอยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พากันมีสติ สตินั่นคืออะไร คือสิ่งที่ระลึกขึ้นมาได้ แต่การที่จะระลึกขึ้นมาได้มันต้องมี power มันจะต้องมีพลัง มันจะต้องมีพลังจิต คือพลังจิตมันเกิดขึ้นจากอะไร พลังจิตเกิดขึ้นจากสมาธิ สมาธิเกิดขึ้นจากอะไร เกิดขึ้นจากสติ สติคือความระลึกได้ อย่างคนที่ทำสมาธินึกพุทโธพุทโธ ถือว่ามีสติแล้ว เมื่อมีสติ ก็เกิดพลังจิต คือเกิดจากจากการเกิดสติก็เกิดสมาธิ จากการเกิดสมาธิก็เกิดพลังจิต จากที่เกิดพลังจิตพลังจิตก็จะเข้าไป ฝังสนิทอยู่ที่ใจของคน เราทำมากเราทำน้อย พลังจิตเหล่านั้นจะกลับคืนเข้าไปสู่ใจของเราฝังสนิทติดอยู่ในใจของเรานั้นตลอดไป พลังจิตนั้นไปฝังสนิทติดอยู่ในใจของเราได้ยังไง ในเมื่อมองก็ไม่เห็นนั่งสมาธิก็เลื่อยเปื่อยไปเลย ไม่ใช่อย่างนั้น เราลองคิดดูสิว่าในเมื่อเวลาเราเป็นเด็ก เราไปเรียนหนังสือ ไปก็ไปเล่นกับเพื่อนกับฝูง เมื่อเล่นไปเล่นมาปีหนึ่งก็ไปปีสองก็ไปปีเก้าปีสิบก็ไป แล้วอะไรเกิดขึ้น กอไก่ขอไข่เกิดขึ้น เอ บี ซี ดี เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นที่ไหน เกิดขึ้นที่ใจของเขา อยู่ในใจของเขา แล้วมันหายไปไหม ไม่หาย แก่ก็ยังอยู่หนุ่มก็ยังอยู่ขอให้เรียนจบ อย่างนี้นั่นแหละคือ สิ่งที่เข้าไปฝังสนิทติดอยู่ในใจ เช่นเดียวกันกับพลังจิต ที่บุคคล ได้พากันทำสมาธิ เมื่อทำสมาธิแล้ว จิตเป็นสมาธิก็กลายไปเป็นพลังจิต เมื่อกลายไปเป็นพลังจิตก็ฝังสนิทอยู่ในใจนั่น พอมาถึงคราวนาทีวิกฤต คือคนเราเนี่ย ในเมื่อจะ มีชีวิตนั้นไม่ใช่อยู่วันเดียว มันอยู่ตั้งหลายร้อยวันหลายพันวัน ที่เราจะต้องผ่านมรสุมต่างๆของชีวิต ผิดบ้างถูกบ้างดีบ้างชั่วบ้าง ที่จะผ่านเข้ามาในชีวิต แล้วสิ่งที่ผ่านเข้ามาชีวิตนั้นเราจะรับเอาอะไร เราจำเป็นที่จะต้อง ตัดสินใจ เพราะฉะนั้น ในเมื่อเวลาที่บุคคล สามารถทำสมาธิ ทำจิตของตนให้มีพลังขึ้น แล้วเก็บไว้ในใจเขาเรียกว่าพลังสะสม เหมือนกันกับบุคคลที่เรียนหนังสือนั่นแหละ พอเรียนไปเรียนไปก็สะสมตัวอักษรไว้ เขาต้องการจะเขียนก็ต้องการจะอ่าน เขาต้องการจะทำอะไรจากวิชาความรู้ได้หมด เช่นเดียวกันกับบุคคล ที่สะสมพลังจิตเอาไว้ เมื่อสะสมพลังจิตเอาไว้ เรียกว่าเป็นการสะสม เมื่อสะสมมากเข้ามากเข้า มันก็กลายเป็นพลังหรือเรียกว่ากำลัง กลายเป็นพลังจิต เมื่อกลายเป็นพลังจิตอย่างนั้นสะสมไว้อย่างนั้น เมื่อมีสิ่งที่ผ่านเข้ามา เพราะว่าชีวิตของเราจะต้องมี สิ่งที่ผ่านความดีผ่านมาความชั่วผ่านมา อะไรต่างๆเหล่านี้ ก็สามารถตัดสินได้ทันทีว่าอันนี้คือความดีอันนี้คือความชั่ว มันก็ละความชั่วประพฤติความดีได้ ด้วยอาศัยพลังจิต เพราะฉะนั้น การมีเมตตาหรือความที่เราปฏิบัติธรรมะ มันจึงเป็นเรื่องที่ทำให้ตัวของเรานี่สามารถรักษาตัวของเราได้ ธรรมะของเราจะได้ถูกพัฒนาขึ้น จนกลายเป็นสิ่งที่ใช้ได้ แต่หากว่า พวกเรานี่ไม่สามารถที่จะ พัฒนาธรรมะในตัวของเราออกมามันก็เหมือนกันกับ ทรัพย์สินที่มันอยู่ใต้ดิน เมื่อทรัพย์สินมันอยู่ใต้ดินเราไม่เอามาพัฒนา มันก็เหมือนกับเราไม่มี อย่างประเทศเรามีทองคำอยู่ใต้ มีน้ำมันอยู่ใต้พื้นดิน หรือมีเพชรนิลจินดาอยู่ใต้พื้นดิน แต่ก็ไม่มีปัญญาที่จะขุด เอาไอ้เพชรอันนี้ขึ้นมา ไม่มีปัญญาจะขุดเอาน้ำมันขึ้นมา ไม่มีปัญญาที่จะ ขุด เอา ทองคำขึ้นมา อันนี้มันก็อยู่ที่เจ้าของประเทศ ถ้าหากว่า ไม่มีปัญญา คือว่าเป็นคนโง่ มันก็ทำอะไรขึ้นมาไม่ได้ มีอยู่เปล่าๆแต่เราไม่ได้ใช้มัน ชั้นใดก็ดี ร่างกายของคนเรานี่เป็นธรรมะ และธรรมะที่ประเสริฐ ยิ่งกว่าเพชร ยิ่งกว่าทองคำด้วย แต่ว่าถ้าบุคคลไม่ขุด หรือบุคคลไม่ปฏิบัติ พัฒนา ให้รูปธรรมและนามธรรมนี้ดำเนินไปในทางที่ถูกต้อง ปล่อยให้สิ่งแวดล้อม ปล่อยให้การขาดสติเกิดขึ้น เขาก็จะ ต้องล่มสลาย ล่มสลายหมายความว่าตายแล้วก็ไปตกนรกเพราะทำความชั่ว อันนี้แต่ว่า ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแนะนำให้ พวกเราเนี่ยเข้ามาปฏิบัติในธรรมะส่วนนี้เพื่อที่จะให้ธรรมะส่วน นี้มีการพัฒนาเช่น มันเป็นเพชรขุดมันขึ้นมา เอาไว้ทำไมใต้ดินขุดมันขึ้นมา เมื่อขุดมันขึ้นมาแล้วมาทำอะไรอีกมาเจียระไน เพชรเม็ดหนึ่ง ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันล้าน ถ้ามันมีเป็นหมื่นเป็นล้านไม่รู้กี่ร้อย อย่างคนในประเทศไทยนี่ไปถึงหกสิบล้าน เรียกว่ามีเพชรตั้งหกสิบล้านเม็ดอย่างเนี้ย แล้วไม่เอามาแล้วไม่ขุดต่างคนก็ต่างทิ้งกันซะ มีจะมีขุดมาบ้างก็ไม่เท่าไหร่มันก็ผิดไป เราชาวพุทธเป็นพุทธศาสนาเป็นพุทธศาสนิกชน แล้วก็เพชรน้ำหนึ่งก็อยู่ในตัวของเราพระพุทธเจ้าตรัสดังนั้น ทำไม เราจึงไม่ขุดเพชรเม็ดนี้ขึ้นมา พัฒนาการที่จะขุดเพชรขึ้นมาได้นั้น ก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้าแนะนำไว้แล้วทุกขั้นตอน ขั้นหนึ่งคือทานขั้นสองคือศีล ขั้นสามคือภาวนาขั้นหนึ่งคือศีลขั้นหนึ่งคือสมาธิ ขั้นหนึ่งคือปัญญา สิ่งเหล่านี้ จะเป็นส่วนที่พัฒนา สมาธิเป็นข้อสำคัญ คือสมาธินี่เมื่อได้เข้ามาฝึกฝนจนกระทั่งเกิดพลังจิตขึ้นมาแล้วอย่างนี้ เมื่อเกิดพลังจิตขึ้นมาแล้ว พลังจิตนี้ก็จะมาปรับปรุง คือจะมาเป็นอัตโนมัติ ในตัวของเรานี่ ให้เกิดพัฒนาขึ้นมาด้วยอัตโนมัติ ถ้าเราพากันมีสมาธิ บ่อยๆ หรือว่าฝึกสมาธิอยู่เรื่อยๆ พลังจิตเพิ่มขึ้นมากขึ้น พลังจิตก็จะมาช่วยปรับปรุงเป็นอัตโนมัติ ให้บุคคลผู้นั้น มีความสำคัญ มีความดี มีความสุข สารพัดที่จะเกิดความสุข สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นเมื่อได้เพชรขึ้นมาแล้ว เรานอนทับอยู่ทำไม ขุดเซ่ขุดเพชรเม็ดนี้ขึ้นมา เมื่อขุดเพชรเม็ดนี้ขึ้นมาแล้ว อย่าไปขุดมาเฉยๆจารไน จารไนแล้วขาย แล้วเงินมันก็ต้องเข้ามา มันไม่ใช่มีเม็ดเดียวเนี่ย มันมีอยู่ในตัวของเรานับไม่ถ้วน เพราะฉะนั้น เมื่อเวลาที่เราทำขึ้นมาแล้วอย่างนี้ ก็เท่ากันกับว่าธัมโมหเวรักขติธรรมจารี เมื่อผู้ใดปฏิบัติธรรม พระธรรมย่อมรักษา รักษาผู้ปฏิบัติธรรม ไม่ให้ไปตกนรก นี่ นี่คือคำที่หลวงพ่อได้ยกไว้เป็นอุเขปบทในเบื้องต้น เพื่อที่จะให้เข้าใจว่าเมื่อบุคคลปฏิบัติธรรม พระธรรมก็ย่อมรักษา เหมือนกันกับเรามีเพชร เพชรมีอยู่ในตัวของเรา เราขุดเพชรเม็ดนี้ขึ้นมา เมื่อขุดเพชรเม็ดนี้ขึ้นมาแล้ว เราก็ขาย เอาเงินมาเราก็กินตลอดชีวิต ทีแรกเราก็รักษา พยายามทำ เพื่อที่จะขุดเพชรเม็ดนั้นขึ้นมา เมื่อขายเพชรมันก็กลายเป็นเงินกลับมารักษาเราอีกทีหนึ่ง ให้เราได้รับความสบาย เช่นเดียวกันกับเราปฏิบัติธรรมะ ทำเซ่ ศีล ทำเซ่ทาน ทำเซ่ สมาธิ ให้เกิดเซ่ซึ่งปัญญา มีไหมเราบริจาคทาน มีไหมเรารักษาศีล มีไหมเราภาวนา มีไหมที่เราได้ศึกษา ธรรมะต่างๆให้กว้างขวาง มีไหมเราถามตัวเราดู เมื่อถามตัวเราเราไม่มี ไม่มีก็นั่นก็เรียกว่าเรานอนทับนอนหลับทับสิทธิ์ แต่ถ้าหากว่าเรามี เราก็จงภูมิใจเราเสถิดว่าเราเกิดมาในชาตินี้ไม่เสียชาติเกิด เราเกิดมาได้ประโยชน์ทั้งตนได้ประโยชน์ทั้งบุคคลผู้อื่น หมายความว่า ธัมโมหะเวรักขติธรรมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุกขติงคัจฉะติธรรมจารี ธัมโมก็คือธรรมนี่แหละธรรมต้องเราต้องหมายถึงว่า ตัวของเราเป็นธรรม ตัวของเรานี้คือรูปธรรม และนามธรรมรวมกันเข้า ก็เรียกว่า เป็นรูปธรรมนามธรรม และรูปธรรมนามธรรมนี่ไม่ใช่ของหามาได้ง่ายๆ บางคนก็คิดว่า เฮ้ยเกิดขึ้นมาเป็นคนไม่เห็นมันจะยากเย็นอะไร เดี๋ยวก็เกิดเดี๋ยวก็เกิดเต็มบ้านเต็มเมือง แต่ต้องเข้าใจว่าการที่จะมาเป็นคนสักคนหนึ่ง และมีอายุมานั่งอยู่ที่นี้ ไม่ง่าย ผ่านมรสุมมาเท่าไหร่ เกือบตายมากี่ครั้ง ถึงจะรอดชีวิตมาถึงป่านนี้ อย่างนี้เป็นต้น ชีวิตนั้น เราเลือกเอาไม่ได้ อยากจะไปเกิดบ้านคนรวยมันก็ไม่ได้ ไม่อยากจะไปเกิดคนที่บ้านคนจนก็จะไปเกิด หรือว่า เราไม่อยากเกิดเป็นหมาเป็นควาย ก็ห้ามไม่ได้ถ้าเราไปทำบาปก็ไปเกิดเป็นหมาเป็นควายได้ อย่างนี้ หรือว่าไปเกิดเป็นจุงจิ้งจกตุ๊กแกอะไรก็สุดแล้วแต่มันก็ไปได้ เพราะว่าการทำความชั่ว เรามีลูกเรามีหลานเรามีญาติเรามีพี่น้อง ช่วยกันแนะนำช่วยกันบอกกล่าว บอกว่าเธอเอ๋ย นั่นน่ะเพชรน้ำหนึ่งนะอยู่ที่ตัวของเธอ แล้วเธอทำไม ไม่รู้จักพัฒนามัน ให้มันเกิดเป็นเพชรน้ำหนึ่งขึ้นมาให้ได้ไปนอนหลับทับสิทธิ์อยู่ทำไม อย่างนี้เป็นต้น เรามีลูกสั่งลูกเรามีหลานสั่งหลาน เพราะว่าลูกหลานเหล่านี้มันเกิดขึ้นมา จากเราเป็นผู้ทำให้มันเกิดขึ้นมา เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ต้องดูแลรักษามัน มันก็จะดูแลรักษาเพื่อนฝูง ในที่สุดเพื่อนฝูงของมันก็กลายเป็นสังคม สังคมนั้นเล็กบ้างใหญ่บ้าง ถ้าใหญ่ที่สุดก็คือสังคมโลก ถ้าเล็กลงมาก็คือสังคมหมู่บ้าน ถ้าเล็กลงมาก็คือสังคมครอบครัว สิ่งเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่อยู่ในธรรม ที่พระพุทธเจ้าว่า รูปธรรมนามธรรมทั้งนั้น เพราะฉะนั้นคำว่าสติและสัมปชัญญะ สติคือความระลึกได้ สัมปชัญญะคือความรู้ตัว เรียกมันมาให้เรา เมื่อเรามีรูปธรรมมีนามธรรมอยู่ทำไมไม่รู้จักปรับปรุงไม่รู้จักรักษา ไม่รู้จักความพอดี ส่วนใดที่จะสมควรทำสิ่งใดที่มันเป็นสิ่งที่ผิดจาก ทำนองคลองธรรม ยกเว้น แต่การที่จะยกเว้นได้ก็ต่อเมื่อเขามีสติมีสัมปชัญญะ คำว่า สติคำว่า สัมปชัญญะนั้น มันเป็นเรื่องที่เราพูดง่ายๆพูดได้ง่ายๆ แต่ว่าเวลาที่จะทำสติสัมปชัญญะให้กับเรานั่นมันไม่ง่าย แต่ว่าก็ไม่ใช่เหลือวิสัย ที่เราจะ ทำสติสัมปชัญญะอันนี้ให้เกิดขึ้นมากับเราให้ได้ เพราะอะไรเพราะว่า ร่างกายเรามีจิตใจเรามี เมื่อร่างกายเรามีจิตใจเรามีครูบาอาจารย์มี ที่จะแนะนำสมาธิให้กับเรา ไปเที่ยวแสวงหา ผู้ใดแนะนำสมาธิ แต่ก็ต้อง เวลาที่จะ แสวงหาเรื่องของสมาธิ ก็จำเป็นที่จะต้องศึกษาให้ถ่องแท้ ว่าทำอย่างสมาธิอย่างนี้ถูกต้องแน่นอน ถ้าหากว่า ไปหลง ในสิ่งที่บุคคลพาทำสมาธิแบบงมงาย ตลอดจนกระทั่ง แบบที่ หาที่ หาที่สิ้นสุดไม่ได้ อะไรต่างๆสารพัดมันก็มี แต่ว่าทางที่ดีที่สุดพระพุทธเจ้าแนะนำให้พวกเราพากันเดินสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อาภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณี พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ ด้วยญาณของพระองค์ที่ได้บำเพ็ญมาแล้ว สี่อสงไขยแสนกัป ได้ ความเป็นที่แน่นอนว่า หนทางกลางเป็นหนทางที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ หมายความว่าไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป ให้รู้จักว่านี่คือคณิกะสมาธินี่คืออุปจารสมาธินี่คืออัปปนาสมาธิ นี่คือ รูปฌานนี่คืออรูปฌานนี่คือมรรคนี่คือผล มรรคสี่ผลสี่ และนิพพานหนึ่ง อันนี้คืออริยสัจธรรม อันนี้คือหนทางที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ในที่สุด เพราะฉะนั้น ธัมโมหเวรักขติธัมมจารี ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุกขทิงคัจฉติธัมมจารี ก็มีอรรถาธิบายดังได้แสดงมา เอวังก็มีด้วยประการฉนี ปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง คิปเมวสมิจฉตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณีโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลัง